น้ำเยอะเลย น้ำรักษาระดับอยู่นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนระดับนี้ ต้องลงไปดูเรือหน่อย ก้าวผิดได้แผล <laughs> อ๋อเรือผมเชือกท้ายไม่ผูก เออมาดูความเรียบร้อยของเรือนะครับ ช่วงหน้าฝนฝนตกหนักๆต้องมาเช็ค ต้องมาตรวจ โอเคผมต้องปรับ เชือกผูกท้ายให้สั้นหน่อย ตกมาหลายวันแล้วครับ น้ำเยอะอยู่น้ำเยอะ บรรยากาศดีนะครับ ประตูระบายน้ำเปิดสามบานนะครับ ซ้ายสุดขวาสุดแล้วก็ตรงกลาง มองด้วยกล้องไม่เห็นนะมองด้วยตาเปล่าจะเห็นอยู่ เอาดับ ไม่มีอะไรทำ <laughs> น้ำขึ้นน้ำขึ้น เอาเอาเรือออกเลย <laughs> เก็บไว้ที่ไหน เก็บเรือเก็บเรือ น้ำขึ้นสูง <laughs> โอ้ถ่ายมั่วถ่ายมั่ว